คุณผู้ชมคะเราปรับอารมณ์สักนิดหนึ่งมาดูตัวอย่างของไอเดียของการที่เรามีความสามารถแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ไปดูกรณีเยาวชนอายุ สิบห้า ปีคนหนึ่งอยู่ที่ตรังนะคะเขาจบป หก ค่ะแต่ว่ามีความสามารถด้านงานช่างปัจจุบันเนี่ยนะคะใช้ความสามารถที่ตีตรงนี้เนี่ยสร้างรายได้ตกเดือนละ สองแสน บาทค่ะ นี่แหละค่ะคือนายปฏิภาณกำเนิดหรือมอสอายุ สิบห้า ปีมอสปฏิภาณเหมือนกันนะคะแต่เป็นปฏิภาณกำเนิดนะคะ
อืม อ๋อ
ก็แม้ว่าจะเรียนจบป หก นะคะแต่ว่าตัดสินใจออกมาช่วยครอบครัวทำงานเนี่ยแหละเพราะว่าค้นพบว่าตัวเองเนี่ยพอจะมีฝีมือในการประดิษฐ์แล้วทำสามล้อพ่วงเขานำซากรถจักรยานยนต์เก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยค่ะแทนที่จะขายทิ้งเป็นเศษเหล็กก็นำเหล่านี้มาดัดแปลงเป็นสามล้อพ่วงหลังใช้ในการบรรทุกพืชผลทางการเกษตรน้องมอสเล่าว่าตัวเองคลุกคลีอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วก็สนใจทำรถสามล้อพ่วง อตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่ป หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะพอจบป หก ก็เลยตัดสินใจร่วมกับพ่อออกมาทำขายอย่างจริงจังเลยโดยรับหน้าที่เป็นหัวหน้าคนงานนะอายุสิบห้า
อืม
เป็นหัวหน้าคนงานดูแลการผลิตทุกขั้นตอนเลยค่ะล่าสุดมีรายงานว่าลูกค้าสนใจมีคำสั่งซื้อเข้ามาเยอะมากทั้งจากเกษตรกรชาวสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่รวมทั้งลูกค้าจากภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ทำแทบไม่ทันเลยค่ะ
ก็ดีอยู่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังมีลูกค้าที่ยังไม่ได้ขึ้นโครงมีอยู่หลายคันครับ ครับ ตอนนี้ก็เร่งส่งออกไม่ทันเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
คิดว่ามันมันเหมาะกับเหมาะเหมาะกับเอ่ออาชีพในพื้นที่อย่างไรบ้างคะกับการที่เราหันมาทำอันนี้
เหมาะในการใช้ในสวนยางสวนปาล์ม หรือวิ่งบนถนนทั่วไปอย่างเงี้ยครับไว้ไว้สำหรับทุกหนักครับ
สำหรับราคาของรถนะคะก็อยู่ที่แปด หกหมื่น ขออภัยราคาขายอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทและ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะซึ่งสามารถบรรทุกได้น้ำหนักสูงสุดกว่าหนึ่ง หนึ่งตันนะคะแต่ละคันใช้เวลาประกอบประมาณเดือนหนึ่งตอนนี้ก็พยายามทำให้ได้เดือนละสองคันเรามาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มสงสัยกันแล้วว่าเด็กอายุ สิบห้า จบป หก เนี่ยจะไปมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์และการประดิษฐ์ได้ยังไงนะคะคือมอสเนี่ยอธิบายได้เลยค่ะถึงกลไกเครื่องยนต์และเกียร์เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เราจะเชื่อมฐานตรงนี้ออกมา จะทำเป็นลูกปืนครับเป็นเป็นสลักตัวเนี้ยต่อมาจากแกนนี้ครับแล้วก็ห่วงโซ่กับต่อกับเครื่องครับ
มันมีกี่เกียร์ยังไง
มันมีกี่เกียร์ก็ส่วนรถมอเตอร์ไซค์มีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ว่าง ส่วนนี้ เดินหน้า ถอยหลัง
และตอนนี้เนี่ยนะคะ พองานเริ่มอยู่ตัวแล้วการเรียนการศึกษาก็ไม่ทิ้งมอสตัดสินใจจะไปเรียนต่อค่ะ วางแผนจะเรียนกศนเพื่อจะได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้ ส่วนรถทุกคันที่เห็นนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องมีการจ่ายภาษีต่อทะเบียนและพรบให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถึงจะสามารถนำไปใช้งานได้ค่ะ